สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Insight กับเกษมสันต์ วันนี้ผมจะเล่าประวัติของนักปรัชญาอินเดีย ผู้ซึ่งนำศาสนาฮินดู และวัฒนธรรมอินเดียไปเผยแพร่ในโลกตะวันตก เขาชื่อสวามี วิเวกานันท์ครับ สวามี วิเวกานันท์เดิมชื่อนเรนทรานาถทัตตะ เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2406 ที่เมืองกัลกาตาในรัฐเบงกอลตะวันตก พ่อของเขาเป็นนักกฎหมายชื่อดังของเมือง ส่วนแม่ของเขาเป็นนักเล่านิทานชั้นเยี่ยม นเรนทรานาถในวัยเด็กจึงได้เรียนรู้วรรณกรรม มหากาพย์และคัมภีร์ต่างๆจากแม่ และได้ความรู้จากการแลกเปลี่ยนทัศนคติกับพ่อ ระหว่างเรียนเขาสนใจเรื่องศาสนาเป็นพิเศษ จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของรามกฤษณะ นักปรัชญาและศาสนาชื่อดังของอินเดีย ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นสวามี วิเวกานันท์และออกบวชในเวลาต่อมา ระหว่างที่เขาเดินทางเผยแพร่ศาสนาไปยังเมืองต่างๆทั่วอินเดีย เขาได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวชนบทที่ลำบากยากเข็ญและขาดการศึกษา เขาจึงเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาชน โดยการเขียนข้อร้องเรียนไปยังเจ้าชายเมืองต่างๆ เรียกร้องให้ดูแลประชาชนให้ดีขึ้น การที่สวามี วิเวกานันท์มุ่งมั่นทำงานเพื่อส่วนรวม และใฝ่ศึกษาความรู้ทางศาสนา เขาจึงถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของศาสนาฮินดู ไปร่วมงานของสภาศาสนาโลกที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2436 เพียงประโยคแรกที่เขากล่าวทักทายที่ประชุม พี่น้องหญิงชายแห่งอเมริกา ในช่วงเวลาที่อเมริกากำลังถกเถียงกันเรื่องความเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิง ทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 2,000 คน ลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขาเป็นเวลานานกว่า 3 นาที ก่อนที่เขาจะพูดถึงศาสนาฮินดู และวัฒนธรรมของอินเดีย การบรรยายของเขาในครั้งนั้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก และได้เปลี่ยนทัศนคติของชาวตะวันตก ที่มองว่าอินเดียล้าหลังไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้น วิเวกานันท์ได้ใช้เวลาเกือบ 4 ปีในอเมริกา อังกฤษและยุโรป เพื่อเผยแพร่คำสอนของศาสนาฮินดู ก่อนจะกลับมาที่อินเดียในปี 2440 และเสียชีวิตในปี 2445 ด้วยวัยเพียง 39 ปีด้วยคุณงามความดีและคำสอนของสวามี วิเวกานันท์ รัฐบาลอินเดียจึงกำหนดให้วันที่ 12 มกราคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเกิดของเขาให้เป็นวันเยาวชนแห่งชาติของอินเดีย สวัสดีครับ